ไปดูเรื่องที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวกันหน่อยนะคะน้องชายเป็นตำรวจตมนะคะอยู่ที่จังหวัดระนองดื่มเหล้าแล้วก็คลั่งจากนั้นใช้ปืนไปยิงพี่สาวตัวเองสองคนนะคะคนหนึ่งเสียชีวิตอีกคนหนึ่งบาดเจ็บค่ะ
ช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาตำรวจสภ.เมืองระนองไปตรวจสอบเหตุนี้เกิดขึ้นหน้าร้านขายของชำอยู่ที่ตำบลทรายแดงอำเภอเมืองระนองพบร่างนางยุพยงอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีถูกยิงที่สะโพกซ้ายเสียชีวิตอยู่หน้าร้าน อีกคนหนึ่งนางยุวภาอายุเจ็ดสิบห้าปีได้รับบาดเจ็บที่นิ้วหัวแม่มือซ้ายอันนี้ส่งไปโรงพยาบาลไปรักษาเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบที่เกิดเหตุเจอทั้งรูกระสุนหัวกระสุนแล้วก็ปลอกกระสุนคราวนี้ก็ต้องคุยกับทางญาติผู้ตาย
อืมญาติผู้เสียชีวิตให้การว่าคนก่อเหตุเป็นน้องชายของผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้ตายนั่นแหละค่ะชื่อว่าร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์อายุห้าสิบสี่ปีสังกัดตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดระนองนะคะหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จแล้วก็ขับรถกระบะหลบหนีไปซึ่งก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ดื่มเหล้าจนมึนเมาแล้วไปหาเรื่องพี่สาวคนโตก่อนจนต้องดึงประตูม้วนปิดด้านหน้าบ้านตัวเองเลยนะคะแล้วก็ไปหนีบนิ้วของเขาจนได้รับบาดเจ็บและจากนั้นก็ถูกขู่ฆ่าว่าจะฆ่ายกครัวด้วยก็ทำให้พี่สาวก็เลยหนีไปบ้านของน้องสาวอีกคนนึงซึ่งก็เปิดเป็นร้านขายของด้วยแต่ว่าทางร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์ก็ยังตามไปอีกนะแล้วก็ใช้ปืนยิงขึ้นฟ้ายิงแบบรัวๆใส่ประตูม้วนหน้าบ้านซึ่งพี่สาวยืนขวางอยู่เพราะคิดว่าน้องชายคงจะไม่กล้าทำอะไร
ใช่เพราะเราเป็นพี่ปรากฏนั้นยิงใส่เลย
ยิงจริงๆด้วยจนเสียชีวิตค่ะซึ่งญาติญาติก็ยืนยันค่ะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเคยประสบอุบัติเหตุสมองเนี่ยกระทบกระเทือนพอดื่มเหล้าปุ๊บเมาปั๊บเนี่ยโรคประสาทก็จะกำเริบชอบหาเรื่องพี่ๆคิดว่าไม่มีใครรักตัวเองอ่ะ
ก็สอดคล้องกับที่ตำรวจบอกว่าแนวทางการสืบสวนเนี่ยบอกว่าตัวผู้ก่อเหตุเครียดจากภาระหนี้สินแล้วเหมือนกับว่าคนในครอบครัวไม่ช่วยก็เลยรู้สึกว่าพี่เนี่ยหรือคนในบ้านเนี่ยไม่รักตัวเองก็เลยก่อเหตุขึ้นนะครับก็เดี๋ยวดำเนินคดีตามกฎหมายต้องตามหาตัวให้ได้ก่อนเพราะตอนนี้เขาไปตามหาตามเส้นทางหลบหนีอยู่นะ
อ่า
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ